ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาฟังนิยายถังซานภาค สองจุดห้า ตอนที่ แปด มาเริ่มกันเลย เทพเจ้าแห่งความโลภส่งสายตาแปลกๆไปยังเทพเจ้าแห่งอารมณ์ขณะที่เทพเจ้าแห่งความอิจฉาจ้องมองเทพธิดาผีเสื้อผมสีชมพูน้ำเงินด้วยความริษยาเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านยังคงกึ่งหลับกึ่งตื่นไม่สนใจส่วนเทพเจ้าแห่งความหยิ่งผยองโจมตีเทพเจ้าแห่งสงครามอย่างไม่หยุดหย่อน เทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งความเร็วต้องร่วมมือกันอย่างเหนื่อยยากเพื่อสกัดเขาไว้ เทพเจ้าแห่งอารมณ์นี้แข็งแกร่งเหลือเกินแม้จะเพิ่งเป็นเทพเจ้าได้ไม่กี่สิบปีแต่พลังเทพเจ้าของเขามหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อไม่แปลกใจเลยที่เทพสมุทรยกย่อให้เขาเป็นเทพเจ้าระดับหนึ่งเขามีหลักฐานที่แข็งแรงจริงๆวันนี้ที่มีกันมามากมายต้องแน่ใจว่าห้ามปล่อยใครไปแม้แต่คนเดียวอย่างน้อยก็ในตอนนี้ห้ามปล่อยข่าวรั่วไหลเด็ดขาดในอาณาจักรเทพเจ้าไม่ว่าเทพสมุทรเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างหรือสมาชิกคนอื่นในคณะกรรมการก็ไม่อาจควบคุมอาณาจักรเทพเจ้าทั้งหมดได้ เพิ่มพลังหน่อยสิเกียจคร้านเจ้าด้วยเทพเจ้าแห่งความโลภมองเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านด้วยความไม่พอใจเพราะเจ้าหมอนี่ตั้งแต่แรกก็ทำงานแบบขอไปทีขี้เกียจจนทนไม่ได้ อืม เทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านอึดอัดแต่ก็รับคำพลังเทพเจ้าบนร่างของเขาเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ในบรรดาเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งเจ็ดหากพูดถึงปริมาณพลังเทพเจ้าทั้งหมดเขาคือผู้แข็งแกร่งที่สุดชายร่างอ้วนขี้เกียจที่นอนหลับอยู่เฉยๆและวิธีฝึกฝนของเขาก็เป็นเช่นนั้นจึงสะสมพลังเทพเจ้าได้มากที่สุด เมื่อเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านออกแรงเหงื่อก็ผุดขึ้นบนหน้าผากของเทพเจ้าแห่งอารมณ์เขาไม่ได้ต้านทานการกดดันด้วยพลังเทพเจ้าของเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมเพียงลำพังแต่ร่วมมือกับเทพธิดาผีเสื้อที่อยู่ข้างๆอาศัยความเข้ากันได้ของพลังเทพเจ้าของพวกเขาเมื่อพลังหลอมรวมกันจึงสามารถระเบิดพลังที่เกินขีดจำกัดปกติของตนเองได้ หลังจากเข้าสู่อาณาจักรเทพเจ้าเขาก็แทบไม่มีโอกาสต่อสู้มากนักแม้จะมีประสบการณ์ต่อสู้ในโลกมนุษย์มากมายแต่ที่นี่คืออาณาจักรเทพเจ้าและอาณาจักรเทพเจ้ากับโลกมนุษย์นั้นแตกต่างกันอย่างมาก แบบนี้ต่อไปไม่ได้พวกเราต้านทานได้ไม่นานเทพธิดาผีเสื้อเอ่ยในใจของเทพเจ้าแห่งอารมณ์ เทพเจ้าแห่งอารมณ์เข้าใจดีแต่ถ้าไม่ต้านทานไว้ ข้างหลังพวกเขาคือญาติและคนที่เขารัก ในขณะนั้นเทพเจ้าแห่งสงครามเผชิญหน้ากับเทพเจ้าแห่งความหยิ่งผยองอีกครั้งแสงสีทองเจิดจ้าชั้นหนึ่งประตูออกมาจากร่างของเขากลายเป็นเกราะป้องกันสีขาว ฝ่ามือของเทพเจ้าแห่งความหยิ่งผยองฟาดลงบนเกราะนั้นเกิดเสียงดังก้องกังวานราวกับกระแทกโลหะทองคำ ราวกับระฆังทองคำร่างกายของเทพเจ้าแห่งสงครามสั่นสะท้านจากนั้นร่างที่แข็งแกร่งของเขาก็หดเล็กลงเล็กน้อยแล้วแปรเปลี่ยนเป็นแสงจ้าพลิ้วไหวรวมตัวเป็นตัวอักษรสังหารขนาดใหญ่กลางอากาศ เงามืดสนิทปรากฏขึ้นในชั่วพริบตาแสงคมกริบราวงูพิษแลบลิ้นวูบเดียวก็หายวับไป หืมเทพเจ้าแห่งความหยิ่งผยองคำรามต่ำแสงสีน้ำเงินเข้มรวมตัวเป็นม่านพลังด้านหน้าพยายามต้านทานการโจมตีของเทพเจ้าแห่งสงคราม แต่ตัวอักษรสังหารขนาดใหญ่คมกริบเกินต้านในเสียงฉีกขาดแสบแก้วหูม่านพลังสีน้ำเงินเข้มก็แตกสลายลง จากนั้นแสงคมกริบก็พุ่งมาถึงตรงหน้าเขา เทพเจ้าแห่งความหยิ่งผยองร้องโหยหวนบนหน้าอกมีรอยแผลฉกรรจ์แม้บาดแผลจะหายในพริบตาแต่สีหน้าของเขายังคงบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ การถูกโจมตีจนบาดเจ็บแถมยังจากเทพเจ้าระดับสองเพียงสององค์เป็นความอัปยศที่ยอมรับไม่ได้สำหรับผู้ที่มีศักดิ์ศรีสูงส่งเช่นเขา เทพเจ้าแห่งความหยิ่งผยองคำรามก้องสู่ท้องฟ้าแสงสีน้ำเงินเข้มจากวงล้อแสงเจ็ดวงด้านหลังพลันทวีความรุนแรงขึ้นและวงล้อแสงลวงตาสองวงก็ปรากฏขึ้นทำให้ดูราวกับเขามีวงแหวนแสงเก้าวงอยู่ชั่วขณะ เจ็ด แม้ว่านี่จะเป็นเพียงภาพลวงตาเป็นเพียงชั่วคราวและไม่ใช่ว่าเขามีพลังฝึกฝนระดับเทพเจ้าจริงๆแต่เมื่อเขาปลดปล่อยความสามารถเช่นนี้ออร่าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เก้าชั้นฟ้าแห่งความหยิ่งผยองนี่คือเคล็ดลับเด็ดของเทพเจ้าแห่งความหยิ่งผยอง ที่สามารถทำให้พลังของตนเพิ่มขึ้นในทันทีระเบิดพลังเกินกว่าหนึ่งเท่า เมื่อหมัดถูกปล่อยออกไปบนท้องฟ้าราวกับมีลูกบอลสายฟ้าสีน้ำเงินเข้มเสียงคำรามรุนแรงเกือบทำลายกรอบป้องกันที่เทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งสี่ร่วมกันสร้างขึ้น ห้ามฆ่าเทพเจ้าเทพเจ้าแห่งความเกียจคร้านเบิกตากว้างทันทีในที่สุดก็พูดประโยคแรกนับตั้งแต่มาถึงที่นี่ในวันนี้ หลังจากเทพเจ้าแห่งความหยิ่งผยองปล่อยการโจมตีนี้เขาก็ชะงักไปเช่นกันใช่แล้วไม่ว่าจะมีข้อพิพาทใดก็ฆ่าเทพเจ้าไม่ได้การต่อสู้ในอาณาจักรเทพเจ้าเป็นเพียงการแย่งชิงอำนาจควบคุมหากสังหารโดยพลการจะถูกลงทัณฑ์จากเทพเจ้าโดยตรงซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น แต่ตอนนี้จะหยุดมือก็สายเกินไปแล้วเทพสายฟ้าเก้าชั้นฟ้าแห่งความหยิ่งผยองที่น่ากลัวนั้นได้มาถึงตรงหน้าเทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งความเร็วแล้ว พื้นที่รอบร่างของเทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งความเร็วกลายเป็นแสงสายฟ้าบิดเบี้ยวทำให้ร่างกายของพวกเขาถูกสะท้อนเป็นสีน้ำเงินเข้ม แต่ไม่รู้เพราะอะไรจากสีหน้าของพวกเขา กลับไม่ได้แสดงความหวาดกลัวเหมือนที่เทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งสี่คาดคิด กลัวแม้แต่น้อย เทพเจ้าแห่งสงคราม เทพเจ้าแห่งความเร็วหันกลับมาราวกับแมวน้อยที่คล่องแคล่วซบอยู่ในอ้อมแขนของ จากนั้นแสงสีขาวที่เต็มไปด้วยออร่าแห่งความเก่าแก่ก็ปะทุออกมาจากร่างของพวกเขา ออร่าบนร่างของเทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งความเร็วแข็งแกร่งขึ้นในทันทีวงแหวนแสงห้าวงด้านหลังเทพเจ้าทั้งสององค์หลอมรวมกันต่อหน้าต่อตาเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิม ทั้งสี่ เทพสายฟ้าเก้าชั้นฟ้าแห่งความหยิ่งผยองหยุดชะงักต่อหน้าแสงสีขาวแห่งความเก่าแก่นั้น จากนั้นเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งสี่ก็เห็นเสือขาวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นกลางอากาศอย่างน่าตกใจ ด้านหลังเสือขาวตัวนี้มีปีกสามคู่ร่างกายขนาดใหญ่สีขาวบริสุทธิ์ไม่มีตำหนิดวงตาคู่หนึ่งดำสนิทเหมือนหมึกลึกซึ้งเหมือนเหว กรงเล็บเสือขนาดใหญ่ตบออกไปอย่างรุนแรงตบเทพสายฟ้าเก้าชั้นฟ้าแห่งความหยิ่งผยองแตก แม้ว่ากรงเล็บเสือจะไม่เกรียมแต่เทพสายฟ้านั้นก็แตกสลาย ที่สำคัญกว่านั้นในขณะนี้ด้านหลังร่างกายเสือขาวขนาดใหญ่วงล้อแสงเจ็ดวงก็ปรากฏขึ้น เทพเจ้าระดับหนึ่ง การหลอมรวมพลังของเทพเจ้าระดับสองสององค์กลับสามารถระเบิดพลังของเทพเจ้าระดับหนึ่งออกมาได้ นี่มันเหลือเชื่อเกินไป แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเหลือเชื่อแค่ไหนสถานการณ์เช่นนี้ก็เกิดขึ้นแล้ว เสือขาวขนาดใหญ่คำรามอย่างโกรธเกรี้ยวเทพเจ้าแห่งอารมณ์รู้สึกว่าร่างกายเบาขึ้น ในวินาทีต่อมาเสียงทุ้มก็ดังขึ้นข้างหูเขา ไปเร็วพาวูถงไปหาพ่อตาของเจ้าแสงสีขาวที่แข็งแกร่งปะทุขึ้นอย่างกระทันหัน เสือขาวขนาดใหญ่กลายเป็นแสงสีขาวที่แข็งแกร่งอย่างหาที่เปรียบมิได้ พุ่งชนกรอบป้องกันบนท้องฟ้า ไม่ดีแล้วเทพเจ้าแห่งความโลภร้องเสียงดัง เทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมอีกสามองค์ก็ลงมือพร้อมกัน ปลดปล่อยพลังเทพเจ้าของตนเอง พยายามหยุดการโจมตีของเสือขาวที่กลายร่างมาจากเทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งความเร็ว ท้ายที่สุดพวกเขาคือเทพเจ้าระดับหนึ่งสี่องค์ แม้ว่าเทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งความเร็วจะมีพลังของเทพเจ้าระดับหนึ่งชั่วคราว ก็ไม่สามารถเทียบกับพวกเขาทั้งสี่ได้ แต่ในขณะนั้น ดวงตาแนวตั้งขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ ในดวงตาแนวตั้งนี้ราวกับมีการหยั่งรู้ที่ผ่านความผันผวนของชีวิต อารมณ์ทั้งเจ็ดปะทุออกมาพร้อมกัน ในดวงตาแนวตั้งสีทองอาราม ม่านตากลับเป็นสีน้ำเงินเข้มจากนั้นแสงสีน้ำเงินทองจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปะทุออกมาจากดวงตาแนวตั้งนั้น แสงแต่ละกลุ่มกลายเป็นค้อนขนาดเล็ก พุ่งออกไปรอบๆค้อนเหล่านี้แบ่งออกเป็นสี่กลุ่ม โจมตีเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งสี่พร้อมกัน ด้วยพลังของเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมระดับหนึ่งทั้งสี่องค์ กลับหลบไม่ได้ ทำได้เพียงใช้พลังเทพเจ้าของตนเองต้านทาน แต่เมื่อค้อนนั้นมาถึงตัว สีหน้าของเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งสี่ก็เปลี่ยนไป เพราะนี่ไม่ใช่การโจมตีด้วยพลังเทพเจ้า แต่เป็นพลังจากจิตวิญญาณเทพเจ้า เทพเจ้าแห่งอารมณ์ไม่เคยแสดงพลังของตนเองในอาณาจักรเทพเจ้า การตรวจสอบความสามารถทั้งหมดของเขามาจากโลกมนุษย์ เทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งสี่รู้ดีว่า เมื่อเขายังเป็นจิตวิญญาณความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งมาก แต่ก็ไม่คิดว่า เมื่อกลายเป็นจิตวิญญาณเทพเจ้าความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณเทพเจ้าของเขาจะน่ากลัวขนาดนี้ ความสุขความโกรธความเศร้าความสุขความรักความเกลียดชังความปรารถนา อารมณ์ที่แตกต่างกันเจ็ดอย่างแพร่กระจายในใจของเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งเจ็ด โชคดีที่พวกเขาเป็นผู้ควบคุมบาปดั้งเดิม ความสามารถในการต้านทานอารมณ์จึงแข็งแกร่งกว่าเทพเจ้าทั่วไปมาก แต่ถึงกระนั้น จิตวิญญาณเทพเจ้าที่แข็งแกร่งที่กลายเป็นค้อน ก็ยังทุบลงบนจิตวิญญาณเทพเจ้าของพวกเขาอย่างรุนแรง ทำให้เทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งสี่ ไม่เพียงแต่ไม่สามารถเสริมความแข็งแกร่งของเกราะป้องกันกลางอากาศในทันที แต่เกราะป้องกันกลับอ่อนแอลงเล็กน้อย เพราะพลังเทพเจ้าที่พวกเขาปล่อยออกมาถูกขัดจังหวะ วจนะแห่งความว่างเปล่าพายุแห่งจิตใจ นี่คือการโจมตีที่เทพเจ้าแห่งอารมณ์และเทพธิดาผีเสื้อร่วมกันปลดปล่อย เช่นเดียวกับที่เทพเจ้าแห่งสงครามและเทพเจ้าแห่งความเร็วใช้ เป็นทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณเทพเจ้า ทักษะทั่วไปไม่มีประโยชน์ต่อหน้าเทพเจ้า แต่ทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณเทพเจ้าแตกต่างกัน การซ้อนพลังของเทพเจ้าสององค์ และระเบิดออกมาหลังจากเกิดการยกระดับ ในชั่วพริบตานั้น พายุแห่งจิตใจนี้กลับขัดขวางการปลดปล่อยพลังเทพเจ้าของเทพเจ้าระดับหนึ่งทั้งสี่องค์อย่างรุนแรงดวงตาแนวตั้งเปลี่ยนแปลง แต่มีเพียงร่างของเทพธิดาผีเสื้อที่ปรากฏออกมา เพียงแต่ว่าตอนนี้เธอดูเหมือนจะแตกต่างไปจากเดิม ดวงตาสีชมพูน้ำเงินเดิมกลายเป็นสีดำ ที่สำคัญกว่านั้น ปีกผีเสื้อด้านหลังของเธอหายไป สิ่งที่มาแทนที่คือหมอกน้ำแข็งจางๆในตอนนั้น เมื่อเทพธิดาผีเสื้อและเทพเจ้าแห่งอารมณ์อยู่ในโลกมนุษย์ แต่ละคนมีวิญญาณยุทธสองชนิด ดังนั้นจำนวนทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณเทพเจ้าของพวกเขาจึงไม่เหมือนกับเทพเจ้าแห่งความเร็วและเทพเจ้าแห่งสงคราม ที่มีเพียงหนึ่งเดียวแต่มีถึงสี่ชนิด ในขณะนี้ คือชนิดที่สอง ยังก็เป็นการหลอมรวม การเต้นรำเดี่ยวในน้ำแข็ง เสื้อคลุมแสง นีออน เทพธิดาผีเสื้อไม่ใช่เทพธิดาผีเสื้ออีกต่อไป แต่เป็นเทพีที่กลายร่างมาจากการหลอมรวมพลังเทพเจ้าของพวกเขา เทพีแห่งแสง เทพีแห่งแสงในอากาศหันกลับมา มองพ่อแม่ที่ยืนอยู่กับที่แต่สายตาสงบอย่างลึกซึ้ง กัดฟัน ร่างกายหมุน กลายเป็นแสงสีทอง พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เทพเจ้าแห่งอารมณ์รู้ดีว่า หากยืนกรานที่จะพาพ่อแม่ไปด้วยในเวลานี้ เกรงว่าคงไม่มีใครหนีไปได้ มีเพียงหนีจากการปิดผนึกของเทพเจ้าแห่งบาปดั้งเดิมทั้งสี่ก่อน จึงจะมีโอกาสช่วยญาติออกมาได้ ยิ่งไปกว่านั้น ในอาณาจักรเทพเจ้า เพราะการลงทัณฑ์ของเทพเจ้า ไม่สามารถฆ่าเทพเจ้าโดยพลการได้ เว้นแต่จะผ่านการพิจารณาคดีต่อหน้าสาธารณชนในการประชุมอาณาจักรเทพเจ้า จึงจะมีอำนาจในการฆ่าเทพเจ้า แม้แต่เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ก็เปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ไม่ได้ ดังนั้น อย่างน้อย พวกเขาจึงไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของญาติในตอนนี้ ตูม เสียงดังสนั่นบนท้องฟ้า ทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณเทพเจ้าของเทพเจ้าแห่งความเร็วและเทพเจ้าแห่งสงคราม เสือขาวมัจจุราชได้พุ่งชนเกราะป้องกันอย่างรุนแรง